วันนี้ทำไมมารับ ไม่ได้บอก
แม่มาหาย่า
มาหายามาทำ เพราะพรุ่งนี้หนูได้ขวดเล็บ
ตัดเล็บ
ตัดเล็บ แล้วก็ได้ซ้อมนำมาเยอะ
ทำยำสลัด จะเป็นลำมาเยอะ ลำเป็นไหม
ทำไม่เป็น
ลำเนี่ยเยอะบ่แม่นลำอย่างสั้น จับเนี่ย ตึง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  ไป ไปซื้อขนมไหม
ไปขนมหมดเลย
เหลือ20 บาท
หนูอยู่ในกระเป๋าน่ะ20
อ๋อเหลือ20 บาท
พ่อก็รอกับหนูดิ หนูไม่ได้ซื้ออะไร
เดินเดิน ล้มตรงไหนนะ ล้มตรงไหน ชี้จุดดิ เนี่ยล้มตรงเนี้ย เตะฝานี่ล้มอ่ะ
ไม่ใช่หนูทำเนี้ย แล้วมันก็ลงอย่างนี้
เออเออ
มันก็เลยเลือดออก
เออไป
แล้วหนูก็ปัดดินออกปัดดินออกห้องครูเก๋มาช่วย ห้องครูเก๋พาไปหาคุณครูอปอ
เลือดไหลพอดี
ใกล้หายแล้วแหละมั้ง
หายละ ระวังเหยียบ
นมบูด
นม ใครเอานมมาทิ้งน้ำนม
นมบูดนมโรงเรียน
นมบูดบูด งบ20 บาท มี20 บาท
พ่อก็เอา เงินหนู
เออ ซื้อเยอะแท้
ร้านใหญ่หรือว่าร้านนี้ขนม
ตอนนี้ก็มาซื้อขนมครับร้านเล็ก
พ่อ ร้านเล็กหรือว่าร้านนู้นใครมีอะไรเยอะกว่ากัน
ๆร้านนี้ ของเยอะ ซื้อมาขายโดยเฉพาะ
เป็นร้าน
ตอนนี้ซื้อขนมเรียบร้อยแล้วไปขึ้นรถ
เพื่อน พ่อบางทีคนอื่นมีลูกครูด้วยมีลูกครู
โออิชิมาส่ง
โออิชิตั้งเยอะ
อิชิตันโออิชิ
10 บาท
โอ้บรรทุกโออิชิ
พ่อคนอื่นชอบกินก่อนโออิชิ ที่
ตอนนี้กำลังจะออกไปโรงเรียนครับ
พ่อจะอันเนี้ยตอนหนูกำลังขับรถใช่ไหม หนูกำลังจะตอนกำลังจะเลิกเรียน
มีเบี้ยวด้วย
หนูทำอย่างเงี้ยพ่อ หนูเข้าไปเนี่ย หนูเข้าไปเนี่ย ก็ไม่ให้ออกข้างนอกไม่ให้เข้านี่ จริงไม่ให้เข้านี่
เรียบร้อยครับ
พ่อวันนี้
กลับบ้านได้
รถหนูจอดนอกไหม รถหนูจอดนอกไหม
จอดนี่
เลย ไม่รถ